ขุนกองแลง งูใหญ่สีขาวนี้ และเกี่ยวกับคุณด้วย มันมีคำสาปแช่ง
ในอดีตอาจจะไปทำอะไรไว้แต่อันนี้มันไม่ใช่ครับตอนนี้เริ่มรู้สึกเป็นทุกข์
เมืองบาดาลหาให้ตายคุณก็ไม่เจอ
มันดีใจจริงๆตื้นตันใจจริงๆที่ผมรู้สึกว่าผมเชื่อเรื่องนี้ครับ
เรื่องจริงที่กิกดนัยตามหา
สระอโนดาตหรือป่าหิมพานต์เป็นลักษณะแบบไหนให้คุณมาที่ขุนกองแลงแห่งนี้ พญานาค7ตนผมเห็นแบบนี้ไม่บ่อยนัก
อาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 เวลา 19:59 น.พบกับตำนานนาคราชแห่งขุนกองแลง
มหัศจรรย์มู
ยกมือท่วมหัวเลย